ตัวนี้ก็เป็นกรองคอนโดแนวนอนของนายตัวเองนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ออกแบบมาเพื่อตู้ปลากองล่างนะครับ แล้วก็บ่อปลาที่มีระดับสูงกว่าพื้นนะครับ เช่นบ่อก่อปูน บ่อผนังต่างๆ บ่ออิฐ บ่ออะไรทุกอย่างได้หมดนะครับ ตัวนี้จะต้องใช้กับตู้ปลาหรือบ่อปลาที่เป็นระบบน้ำล้นนะครับ น้ำล้นลงกองล่างนะ ลงมาช่องนี้นะครับ น้ำล้นลงมาช่องนี้ หลังจากนั้นก็ผ่านชั้นกรองนะครับ ต่างๆ เข้ามาชั้นกล่องสอง กล่องสองก็ไว้ไว้วัสดุกรองเหมือนกัน ก็ผ่านชั้นกรองเหมือนกันเข้ามากล่องสามนะครับ ตัวนี้กล่องกล่องสามก็ผ่านวัสดุกรองเช่นกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ตัวนี้เป็นท่อน้ำนะครับ ในการที่จะต่อปั๊มดูดขึ้นไปตู้กรองหรือบ่อปลานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นท่อบายพาสสำหรับน้ำล้นนะครับ นี่ตัวนี้เป็นช่องผ่านนะครับ น้ำจะวนล่างขึ้นบนนะครับ ทุกอันเลย ตัวนี้ก็น้ำจะวนล่างขึ้นบนเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นท่อบายพาสนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้ว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น